สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อากาศในกรุงเทพเย็นนะฮะ ทางใต้ก็มีคลื่นพายุลมแรงเกิดขึ้น ไม่เหมือนกับราคาทองคำนะฮะ เมื่อวานนี้ นิ่งสนิททีเดียวก็แทบเรียกว่าไม่ได้มีการเคลื่อนไหว ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าตลาดการเงินในหลายๆประเทศทั้งในสหรัฐในยุโรป แล้วก็ ประเทศในเอเชียอย่างฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยเขาก็ปิดทำการ ก็เลยทำให้ราคาทองราคาสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆเนี่ยก็แกว่งตัวค่อนข้างแคบยกเว้นตลาดหุ้นนะเมื่อวานตลาดหุ้นบ้านเราปรับฐานลงค่อนข้างแรง ปิดตลาดสำหรับทองคำนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า เหรียญลดลงไปไม่ถึงหนึ่งเหรียญนิดเดียวเท่านั้นเองส่วนราคาโลหะเงินนะครับยี่สิบเก้าเหรียญกับอีกห้าเซนต์ก็แทบจะเรียกว่าไม่ได้ขยับปรับเปลี่ยนจากระดับปิดของวันศุกร์เลยนะฮะก็อย่างที่เรียนไปคือเป็น เหตุผลจากการที่ว่า ตลาดการเงินในประเทศยักษ์ใหญ่ต่างๆทั้งในเอเชียแล้วก็ ในยุโรปแล้วก็แล้วก็สหรัฐเนี่ยเขาปิดทำการก็เลยทำให้การซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าประเด็นต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่ออกมาด้วยนะครับนักลงทุนก็เลยถือโอกาสหยุดยาวไปเลยตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสมาจนถึงคริสต์มาสแล้วก็น่าจะยาวต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้านะครับเขาคงจะกลับมาซื้อขายอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นปีหน้าเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยคิดว่า ราคาทองเนี่ยภาพรวมเนี่ยผมยังมองต่อเนื่องจากปลายสัปดาห์ที่แล้วนะฮะยังมองว่าราคาทองเนี่ยน่าจะ แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆมากกว่ามีโอกาสได้เจอนะครับขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์หลายๆท่านก็ พูดคุยเกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับทองคำก็แล้วแต่มุมมองนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าในการเก็งกำไรในระยะสั้นๆในสำหรับตัว Gold Future เนี่ยผมยังมองว่าช่วงนี้เนี่ยราคาอาจจะแกว่งตัวแคบๆนะครับยังไม่ได้ไปไหนเพราะงั้นก็ช่วงนี้ก็ท่านก็อาจจะรอชะลอการลงทุนไปก่อนก็ได้ถ้าหากว่าท่านไม่มั่นอกมั่นใจหรือไม่ถ้าหากว่าท่านจะไปเที่ยวปีใหม่เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยยังมองว่าฟิวเจอร์เนี่ยแม้ว่าราคามันจะแกว่งตัวตามราคาทองคำแล้วราคาทองคำจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆแต่ว่าส่วนต่างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างตัวซีรีส์ที่ไกลออกไปคือตัว ซีรีส์ G กับซีรีส์ J นะซีรีส์ Z เนี่ยจะหมดอายุแล้วเพราะงั้นถ้าหากว่าท่านมีซีรีส์ Z อยู่ก็ชะลอการลงทุนออกไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นลงทุนในตัวซีรีส์ J ซีรีส์ G กับซีรีส์ J ดีกว่าตอนนี้เนี่ย J สูงกว่า G ค่อนข้างเยอะนะถ้าท่านคิดว่าจะไปเที่ยวให้สบายใจแต่ว่าอยากมีสถานะเอาไว้เนี่ยก็ล็อก spread ก็คือซื้อตัว G แล้วก็ขายตัว J ล็อกส่วนต่างเอาไว้ก็ได้นะครับประเด็นที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยก็คงยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับตลาดยังจะถูกกดดันจากประเด็นในยุโรปเป็นประเด็นหลักเลยส่วนรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐวันนี้ก็คงจะมีเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ยังคิดว่าน่าจะออกมาดีนะฮะเศรษฐกิจสหรัฐผมคิดว่าน่าจะแบบ ตอบรับเกี่ยวกับเรื่องมาตรการของเฟดมาตรการของกระทรวงการคลังสหรัฐที่ออกมาก็ยังจะตอบรับอยู่แต่ว่านักลงทุนเนี่ยคงยังไม่มั่นใจที่จะไปถือครองสินทรัพย์อะไรมากเพราะว่ามีประเด็นลบจากยุโรปกดดันอยู่ช่วงนี้เนี่ยปกติช่วงปลายปีเนี่ยช่วงตั้งแต่คริสต์มาสเป็นต้นไปเนี่ยท่านที่คุ้นเคยการลงทุนในตลาดหุ้นอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นช่วงที่ ตลาดหุ้นเนี่ยจะปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงแล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึง ต้นปีที่เขาเรียกว่า Santa Claus Rally เนี่ยแหละฮะตรงนี้แต่ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าเรื่องของยุโรปเนี่ยจะกดดันจนทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่ได้มั่นใจที่จะมาถือครองสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงนี้เพื่อจะไปเก็งกำไรการเกิด January Effect ในช่วงปีหน้าตรงนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวตามสินทรัพย์เสี่ยงนะครับก็คงต้องดูตลาดหุ้นเป็นหลักด้วยในตอนนี้ ประเด็นในยุโรปที่เรียนว่ายังกดดันการลงทุนเนี่ยหนึ่งเลยก็คือกรณีของกรีซก็ยังไม่มีข้อสรุปนะฮะก็มีเพียงรายงานข่าวออกมาเป็นลักษณะที่ว่า สถาบันการเงินของเขาเนี่ยเริ่มขาดสภาพคล่องแล้วรัฐบาลก็ต้องเข้าไปดูแลนะฮะส่วนเรื่องของ <coughs> การ พิจารณาแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือของยุโรปเนี่ยก็เริ่มมีความเป็น รูปธรรมมากขึ้นก็มีข่าวออกมาเป็นระยะระยะแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เอส แอนด์ พี เนี่ยอาจจะมีการ ปรับลดหรือไม่ก็มีการรายงานเกี่ยวกับเครดิตของประเทศสมาชิกยุโรปสิบห้าประเทศเนี่ยประมาณสักมกราคมก็ปีหน้าก็จริงๆก็อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี้แล้วนะครับตลาดคงจับตาดูประเทศใหญ่ๆสองประเทศคืออย่างเยอรมันกับฝรั่งเศสที่ใหญ่อันดับหนึ่งอันดับสองกรณีของเยอรมันผมคิดว่าคงไม่น่าจะมีการปรับลดนะครับแต่ว่าของฝรั่งเศสนี่ตรงนี้ต้องตั้งข้อสังเกตเอาไว้เพราะตอนนี้เนี่ยตลาดก็จับตามองพอสมควรส่วนกรณีของอิตาลีกับสเปนอันนี้ก็เรียนว่าเสี่ยงนะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะถูกปรับลดเครดิตเพราะ เอส แอนด์ พี เนี่ยเขาเตือนไว้ว่าถ้าตอนที่ผู้นำยุโรปเขาประชุมกันถ้าจำได้นะครับช่วงที่ผ่านมา สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหากว่าข้อสรุปที่ได้เนี่ยไม่สามารถนำไปแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็ไม่สามารถเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ เอส แอนด์ พี เขาก็ต้องมีการปรับลดเครดิตตามมาตรงนี้คือสิ่งที่ เอส แอนด์ พี เขาเตือนไว้แล้วก็ว่ากันว่าตั้งแต่วันนั้นไปเนี่ย อีกประมาณสามเดือนจะมีการรายงานเกี่ยวกับการพิจารณาเครดิตของประเทศสมาชิกแต่ตอนนี้มีข่าวมาแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ผมถึงเรียนว่านักลงทุนเนี่ยคงไม่มั่นใจที่จะเข้าไปถือครองสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงนี้เพราะว่ามกราเปิดมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีของขวัญปีใหม่จาก เอส แอนด์ พี จะมีอะไรไม่ใช่อาหารนะครับหมายถึงสถาบันอันดับความน่าเชื่อถือถ้าหากว่ามี การปรับลดเครดิตขึ้นมาจริงๆเนี่ยเชื่อว่า January นอกจากจะไม่เกิดแล้วเนี่ยอาจจะปรับฐานลงไปด้วยราคาทองคำก็คงยังเคลื่อนไหวตามสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะครับในช่วงนี้ก็อาจจะมีการปรับฐานลงก็เรียนว่าเป็นโอกาสดีและกันสำหรับท่านที่จะถือซื้อทองคำไป ให้ลูกหลานช่วงตรุษจีนปีนี้ตรุษจีนมาเร็วด้วยนะครับก็สามารถทยอยซื้อได้ในช่วงนั้นส่วนการเก็งกำไรในตัว Gold Future อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าก็ด้วยการที่ว่าราคาเนี่ยเคลื่อนไหวค่อนข้างแคบแต่ส่วนต่างค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะไปเที่ยวให้สบายใจก็ซื้อในตัวเดือนกลางนะครับก็คือตัวเดือน จี สิบสอง แล้วก็ไปขายในตัวเดือน เจ สิบสอง ล็อกไว้แล้วก็ได้แต่ถ้าหากว่าท่านที่จะเก็งกำไรทางเดียวผมก็ยังมองว่าราคาทองเนี่ยเช้าวันนี้เนี่ยทรงตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญแต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะปรับฐานลงไปที่ หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับก็จริงๆเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย ต้องลงแรงถ้าเป็นเทคนิคไปช่วงปกติจะเป็นลักษณะนั้นอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ นักลงทุนหลายท่านนะครับที่โทรมาพูดคุยแล้วก็ที่เจอกันที่หน้าร้านที่ขายทองแท่งเนี่ยก็บอกว่าหลุด หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยอาจจะดูไม่ดีอาจจะลงแรงเลยตรงนี้เนี่ยก็มองได้สองมุมนะครับมุมหนึ่งคือ ตลาดเนี่ยค่อนข้างเงียบในช่วงนี้แรงซื้อแรงขายก็อาจจะมีเข้ามาไม่มากเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีการ มีใครคนใดคนหนึ่งขายออกมาเยอะๆราคาทองก็จะปรับฐานลงไปได้ลึกได้แรงก็เป็นไปได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองเป็นลักษณะที่ว่าตลาดคงเงียบมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการหลุดแนวรับทางเทคนิคเนี่ยถ้าหากหลุด หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยผมเชื่อว่าก็คงยังไม่น่าจะมีแรงทิ้งตามออกมาเยอะก็เลย มองว่าให้เป็นกรอบแนวรับกว้างขึ้นจากเดิมนะครับที่มองที่ หนึ่งพันหกร้อย ก็ให้เป็นสัก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็มอง stop loss อันนี้ก็คือทิ้งห่างลงไปเลยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วกันถ้าหากว่าท่านจะเก็งกำไรฝั่งซื้อในช่วงนี้นะครับเล่นทางเดียวเนี่ยก็รออยู่ที่สัก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ stop loss หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถ้าลงมาถึงก็เก็งกำไรฝั่งซื้อคิดว่าบาทน่าจะอ่อนนะฮะในช่วงนี้ก็น่าจะทำให้ราคาในประเทศเนี่ยดีดตัว rebound กลับขึ้นไปได้บ้างถ้าราคาปรับฐานลงมาแต่ถ้าหากว่าราคาไปต่อเลยเนี่ยผมก็ยังมองว่าเต็มที่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คิดว่าคงยังไม่ผ่านเพราะว่าข่าวดียังไม่มีข่าวร้ายเดิมๆก็ยังกดดันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาดีดตัวขึ้นไปเนี่ยก็คงคิดว่าคงไปได้ไม่ไกลนะฮะส่วนตัวราคาโลหะเงินก็เช้านี้ก็ยังยืนเหนือ ยี่สิบเก้า เหรียญแต่ก็อย่างที่เรียนนะฮะว่าราคามันก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นปรับลงได้บ้างเพราะวันนี้ตลาดสหรัฐกลับมาเปิดซื้อขายอีกครั้งนึงแต่เชื่อว่าคง ไม่ได้มีกรอบการเคลื่อนไหวที่กว้างมากนักเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวโลหะเงินก็ยังเรียนว่า ยี่สิบแปดเหรียญแปดสิบ ยี่สิบจนถึง ยี่สิบแปดเหรียญเก้าสิบเนี่ยตรงนี้ถ้าเป็นก็ยังเป็นแนวรับนะถ้าออกลงมาเนี่ยก็ยังเก็งกำไรฝั่งซื้อได้แล้วก็เป็นจุด stop loss อยู่ที่ ยี่สิบแปดเหรียญแปดสิบ ถ้าหลุด ยี่สิบแปด แปดสิบ เนี่ยก็ลงไปว่ากันใหม่ที่ ยี่สิบแปดเหรียญห้าสิบ เซนต์โลหะเงินค่อนข้างเงียบนะฮะในช่วงนี้เพราะงั้นก็ถ้าหากท่านจะ Trade เนี่ยก็ดูเรื่องของสภาพคล่องด้วยถ้าหากว่าท่านคิดว่าสภาพคล่องยังไม่พอก็ดูในตัว Gold Futures จะดีกว่านะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ